ทักทายค่ะทุกคน ครูย๊ะว่าพาเที่ยวมั่งนะคะ วันนี้ พาทุกคนนะคะ มาเรียนวิชาศิลปะนะคะ ให้นักเรียน5ใบไม้นะคะ ที่มีอยู่ในโรงเรียนคนละ5ใบ5ชนิด5สี แล้วแต่เลยค่ะ เพื่อที่จะมาเรียนเกี่ยวกับ นี่เลยค่ะ Color of Nature นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ว่าผลงานของเด็กนักเรียนเป็นบันพลือมั่ง แต่ละกลุ่มนะคะครูจะแจกกระดาษให้นักเรียน แปะ ใบไม้ลงใน กระดาษ Color of Nature นะคะ กลุ่มละ1ชุด กลุ่มที่1นะคะนักเรียนชูใบไม้ที่นักเรียนหามาได้เลยลูก นี่ นะคะ กลุ่มที่2ค่ะ ว้าวเยอะแยะเลยเดี๋ยวนักเรียนเลือกเอานะคะว่าจะใช้ใบไหนวางตำแหน่งไหนให้สวยงาม กลุ่มที่3ค่ะกลุ่มที่3เยี่ยมที่สุดนะคะ ต่อไปกลุ่มที่4อยู่ไกลเลย ไหนกลุ่มที่4คะใบไม้ที่นักเรียนหามาได้จากในโรงเรียนมีอะไรบ้างไหนชูค่ะชู ว้าว ต่อไป ขั้นตอนต่อไปนะคะ
ได้เลยได้
ขั้นตอนต่อไป ให้นักเรียน เอาฟังก่อนลูกฟังก่อนนะคะขั้นตอนต่อไปให้นักเรียน แปะกระดาษนะคะที่เป็นช่องสี่เหลี่ยมเนี้ย ลงบนกระดาษแผ่นที่เป็นพื้นด้านหลัง ใช้กาวนะคะแปะได้เลยลูกเชิญเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะว่ากลุ่มไหนวางสีของใบไม้ได้สวยที่สุด นะคะ ตอนนี้แต่ละกลุ่มช่วยกันนะคะช่วยกันทากาว
หวานเค็ม
ร่วมมือกันเป็นอย่างดีนะคะช่วยเหลือกันภายในกลุ่ม เยี่ยมที่สุดเยี่ยมที่สุดเลยค่ะ แต่ละกลุ่มนะคะช่วยเหลือกัน
เอาสี
ช่วยกันคัดเลือกใบไม้นะคะว่าจะวาง ใบไหนในช่องไหน
ยังถูกต้องสวยครับ เอาสีได้บ้าง และแต่ห้านะครับวัยรุ่น เฮ้ยมาติดมาเร็วครับ น้องๆได้
แรกๆไม่สวยออนนี่แทนตัวเดียว
ไม่ก็ความมันติดตะกี้ ไม่ นี่ยัง ไม่เดี๋ยว ยังมั่นใจ
อืม
แล้ว ได้เลยรอบนี้แต่เสี้ยวมือสั้นปักไป
<laughs> นักเรียนช่วยกันคิดได้เลยว่าเธอจะทำ แบบไหน ไหน อ้าวสวยค่ะสวย เดี๋ยว อ่า
มาป้าได้หรอป้าได้หรอป้าได้หรอ
ถ้าเจอปัญหาก็ช่วยกันแก้นะคะ ไหนชูหน่อยสิกลุ่มนี้ดูสิสวยไหม ว้าว
เอ้ยมันยังมันเลยเขาได้มันต้องตัดมันต้องตัด
อ่า
เดี๋ยวต้องตัดเน้นก่อนนี่ได้ไหมตัดนะครับ เพื่อกตรงกลางอยู่ซับนี่อยู่เพื่อกตรงกลางอะไร
ไอ้พวกพี่นี่ม้วน
กลุ่มนี้เป็นไงบ้างคะ เจอปัญหาไหมคะ ไม่เจอทีนะทำเลยค่ะ ตอนนี้นะคะ นักเรียนก็ได้รังสรรค์นะคะ งานศิลปะเสร็จเรียบร้อยแล้ว Color of Nature นะคะ นี่คือผลงานของกลุ่มที่หนึ่ง ต่อไปเราไปดูกลุ่มที่สองกัน สวยไหมคะ
สวยค่ะสวยครับ
โอเค ต่อไปกลุ่มที่สาม
หัวหน้ากลุ่มเหงื่อแตก
ไหนคะ กลุ่มนี้เต็มปากเต็มคำเต็มช่องเลยนะคะ แต่ละคน ต่อไปกลุ่มที่สี่ ให้กลุ่มที่สี่คะ Show your โอเค นี่คือกลุ่มที่สี่นะคะ ทีนี้ ต่อไปนะคะ เราจะมาประกวดกันว่า ผลงานของกลุ่มไหน น่าจะได้ที่หนึ่งนักเรียนออกมายืนตรงนี้เป็นกลุ่มเลยค่ะ แถวหน้ากระดานนะคะ หันหน้ามาหาครูแล้วโชว์ผลงานของกลุ่มตัวเอง
เราว่าได้กลุ่มที่หนึ่งละเรา
อ้าว
สวยเกินมันกลุ่ม
แถวหน้ากระดานค่ะ หน้ากระดาน เดี๋ยวเราจะมาประเมินกันว่ากลุ่มไหนน่าจะได้ที่หนึ่ง โอเค
ว้าว
มีทั้งหมด4กลุ่มนะคะ กลุ่มไหนเป็นกลุ่มที่หนึ่งคะ อันนี้ไหม ทุกคนลงมติว่าอันนี้ไหมคะ ใช่ไหมคะ อันนี้ไหมลูก อันนี้กลุ่มที่ได้ที่หนึ่งนะเอาที่สองอันไหน ที่สองอันไหนคะ ที่สอง
อันนี้
อันไหน เอาเร็วเร็วเร็วลงมติ
ไออันนี้
ใครว่าอันนี้ยกมือ ชูมือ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 โอเคแสดงว่าอันนี้ที่ สองต่อไปที่สามคืออันไหนคะ อันไหนอันไหน อันนี้นะคะโอเคทุกคนชี้อันนี้ ตอนนี้นะคะเราก็ได้ผลงาน
โอ้ยอดยอดอร่อย
ศิลปะนะคะที่ชื่อว่า Color of Nature นะคะที่หนึ่งคือของกลุ่มไหนคะ กลุ่มที่หนึ่งและอันนี้ของกลุ่มที่ เท่าไหร่
กลุ่มที่สี่
นี่ของ กลุ่มที่สี่อันนี้กลุ่มที่
สาม
อันนี้กลุ่มที่
สอง
โอเคนะคะ สุดท้ายแล้วนะคะผลงานศิลปะไม่มีใครผิดใครถูกนะคะอยู่ที่ความชอบ วันนี้ก็ขอจบการเรียนคาบศิลปะที่ชื่อว่า Color of Nature ไว้เพียงเท่านี้
บ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ